ท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากกรณีที่นายกยิ่งลักษณ์ไปปาฐกถาที่มองโกเลียนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ฮือฮามากเพราะว่ามีเนื้อหานั้นตำหนิรัฐธรรมนูญของไทยปี
ครับ
50 นะครับ แล้วก็บอกว่ามีกลุ่มต่อต้านประชาธิปไตยในไทย มีการกล่าวหาองค์กรอิสระไม่เป็นกลาง เรียกร้องให้นานาชาติช่วยกันกดดันเพื่อให้เกิดกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทยอย่างแท้จริงนะครับซึ่งก็ อยู่ที่นั่นก็พูดโอ้โหหลายดอก นะฮะพอกลับมาที่เมืองไทยนะครับวันนี้ก็เจอนักข่าวถามหลายดอกลองฟังเสียงนายกยิ่งลักษณ์ดูนะครับ
ฉันไปพูดเนี่ยเป็นเวทีเรียกว่าประชาคมประชาธิปไตยแล้วก็ เรียนไว้เพื่อเป็นเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์มากกว่าเป็นเรื่องเพื่อไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์อะค่ะเพราะไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าเราเองเราก็อยากเห็นประเทศของเรานั้นเดินไปข้างหน้าแล้วก็การที่ ถ้ากระบวนการต่างๆของเราเป็นไปประชาธิปไตย ในทุกๆส่วนงานหรือว่าทุกๆด้านแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีความมั่นใจแล้วก็โดยเฉพาะนักลงทุนต่างๆก็มีความสบายใจแล้วก็ประชาชนเองก็จะมีโอกาสที่มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนั่นคือเจตนาค่ะนะคะ
นายกเองจะเป็นการเปิดบาดแผลความขัดแย้งในประเทศด้วยตัวเองตรงนี้ค่ะ
ต้องไปฟังดีๆนะคะต้องขอเรียนว่าต้องไปฟังดีๆว่าอันนี้เป็นในเชิงของอุทาหรณ์ในเชิงของ ในเรื่องของอุทาหรณ์มากกว่านะคะแล้วก็เป็นเวทีที่เป็นเวทีประชาธิปไตยเราจะไปพูดเรื่องอื่นอย่างไรอันนี้ก็เป็นเวทีนี้ที่จะพูดกันนะคะก็ต้องไปลองฟังที่อื่นก็จะพูดประมาณนี้เหมือนกันนะคะ
เจ้าค่ะอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยถ้าเกิดมีเวทีแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ยท่านนายกยืนยันว่าจะพูดแบบเดิมในลักษณะนี้อีกไหมคะ
ต้องดูที่เหตุการณ์ดูที่จังหวะเวลาและความเหมาะสมนะคะจริงๆดิฉันก็ไม่ได้บอกว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่เราเองเราก็สามารถที่จะ ดูเป็นเรื่องของอุทาหรณ์แล้วก็แล้วแต่เรื่องนะคะจริงๆก็ต้องเรียนว่าถ้ามีโอกาสก็อยากพูดค่ะเพราะว่าเราเองเราก็สนับสนุนแล้วก็เป็นหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่อยากเห็นกระบวนการต่างๆนั้นเป็นไปตามระบบ ตามขั้นตอนแล้วก็เป็นประชาธิปไตยค่ะ
ไม่ห่วงว่าบรรยากาศการเมืองมันจะร้อนขึ้นมาอีกไหมคะ
นะคะ เราก็ต้องอยู่ที่เนื้อหาค่ะเราไม่ได้พูดให้ทะเลาะกันนะคะเราพูดในแง่ของการประสบการณ์มากกว่าเราไม่ได้พูดว่าไปกล่าวหาเป็นคนๆหรืออะไรต่างๆก็ขออนุญาตว่าในกรณีศึกษาหรือข้อมูลต่างๆนั้นก็ต่างกันนะคะก็เรียนว่าฉันเองก็เดินทางไปหลายๆประเทศเราก็ร่วมกันในการสร้างความเชื่อมั่นอยู่แล้วแล้วก็ในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยประชาธิปไตยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่นานาประเทศมองแล้วก็ในเรื่องของให้ความเชื่อมั่นด้วยนะคะ
นี่แหละฮะ ก็ถามจนกระทั่งนายก ก็บอกว่ามีคำถามอื่นหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะคำถามของนักข่าวแต่ละคนนะฮะโดยเริ่มจากมีการตั้งคำถามจากสังคมว่าเมื่อผู้นำไปเยือนต่างประเทศเนี่ยตัวผู้นำก็มักจะพูดแต่สิ่งดีๆของประเทศตัวเองแต่ทำไมนายกไปพูดในสิ่งที่ไม่เป็นผลดีแก่ประเทศตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วนายก เป็นห่วงไหมว่าไปเปิดบาดแผลของประเทศตัวเองที่เมืองนอก
อืม
นะครับมีบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการฟอกความผิดให้กับคุณทักษิณพี่ชาย นี่ฮะก็ตอบนายกก็ตอบอย่างที่ฟังที่ท่านผู้ชมได้ฟังนี่แหละฮะ
ครับ
ก็ต้องแยกส่วนกันเพราะการไปเยือนเราต้องพูดอยู่แล้วแต่นี่เป็นเวทีประชาธิปไตยโดยตรงก็ต้องถกแถลงกันในเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อศึกษาต่างๆแต่เจตนาทั้งหมดของทุกประเทศก็คือการช่วยกันในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยก็พูดในทำนองแบบนี้
อื
นะฮะ
ม
นี่นะฮะซึ่งเรื่องนี้วันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากนักการเมืองด้วยกันทั้งจากนักวิชาการทั้งจากตัวอย่าง Facebook ที่ฮือฮามากของพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรนะครับก็เขียนเอาไว้ บอกว่ามีคนเขียนแสดงความเห็นกันไปแล้วนะครับแต่ผมก็ยังเห็นอยู่ว่าผมต้องเขียนด้วยในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งทีแรกตั้งใจจะเขียนเรื่องเดียวคือเรื่องนปช.เสื้อแดงและนายกสมคบกันคุกคามและบังคับไม่ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ซึ่งผมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายโดยเจตนาบัดนี้มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่นางสาวยิ่งลักษณ์ไปแสดงปาฐกถาที่มองโกเลียประจานเมืองไทย เรื่องแรกนั้นมีผู้แจ้งความต่อตำรวจกองปราบไปแล้วนะครับ และคงรู้กันในไม่ช้าว่าตำรวจจะทำอะไรหรือไม่และเพียงใดเรื่องที่สองผมเห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์คงไม่เข้าใจบทบาทของนายกรัฐมนตรีจึงได้นำเอาทุกข์ของตนและของพี่ชายไปเปิดเผยเป็นเชิงขอความเห็นใจในที่ประชุมนานาชาติที่ทุเรศที่สุดก็คือทุกข์ที่ว่านั้นเป็นผลของความทุจริตประพฤติมิชอบของพี่ชายตัวเองแต่ไปโยนความผิดให้คนอื่น
อืม
ผมได้อ่านต้นฉบับภาษาอังกฤษที่นางสาวยิ่งลักษณ์อ่านในที่ประชุมที่มองโกเลียแล้วเชื่อว่าคนอื่นเขียนให้เพราะความรู้ภาษาอังกฤษของนางสาวยิ่งลักษณ์มีไม่พอที่จะเขียนในแบบนั้นแต่ใครจะเป็นคนเขียนก็ตามคนที่เอาไปอ่านนอกจากจะโกหกอย่างหน้าด้านๆแล้วยังแสดงความโง่ของตนด้วยอย่างแน่นอนโง่ตรงที่ไปบอกเขาว่าบ้านเมืองยังไม่สงบแล้วไปเชิญชวนให้เขามาลงทุนทำไมและโง่ตรงที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลที่คุมเสียงข้างมากในสภาคุมทั้งทหารคุมทั้งตำรวจและไปยอมรับว่ายังทำอะไรกับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยไม่ได้
ครับ
ปาฐกถาของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นฟังแล้วเหมือนกับฟังนายกของรัฐบาลพลัดถิ่นกำลังร้องขอความช่วยเหลือให้ต่างประเทศมาช่วยยึดอำนาจคืนให้กับตัวเองผมเห็นว่าการขู่บังคับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและปาฐกถาของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญหรือพ้องกันแต่เป็นไปตามแผนของทักษิณกับพวกที่จะยึดประเทศไทยทั้งประเทศให้ได้เท่านั้นเองอันนี้คุณวสิทธิ์พลตำรวจเอกวสิทธิ์เขียน
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการแชร์กันอย่างแพร่หลาย
เขียนตรงไปตรงมามากนะฮะ
ครับ
แรงมากนะ
แรงมาก
โอ้
นะฮะ อีกคนหนึ่งคุณสุริยะใสกตศิลานะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเจตนาบิดเบือนทำให้ประชาคมโลกเข้าใจผิดต่อประเทศไทยคุณยิ่งลักษณ์เป็นถึงผู้นำประเทศไทยแต่กลับมุ่งจะปกป้องเกียรติภูมิของครอบครัวตัวเองและให้ร้ายประเทศไทยและคนไทยซึ่งเข้าข่ายลวงโลกและประโยคนี้สำคัญนะครับ ในประเทศไทยไม่มีกลุ่มต่อต้านประชาธิปไตยมีแต่กลุ่มต่อต้านทักษิณชินวัตรต่อต้านการผูกขาดอำนาจและกินรวบประเทศ คุณยิ่งลักษณ์ย่อมรู้ดีว่ากลุ่มต่อต้านทักษิณมีอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นกลุ่มที่ต้องการประชาธิปไตยเหมือนกันแต่ต้องเป็นประชาธิปไตยที่มีเนื้อหาไม่ใช่แค่รูปแบบโดยเฉพาะลัทธิเลือกตั้งถ้าเป็นแค่นี้ก็ป่วยการเปล่าๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็บอกว่าการปาฐกถาครั้งนี้ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้ต่างชาติเข้าใจผิดหรือหลงเชื่อได้เพราะผลงานมากกว่า2ปีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังไม่เห็นว่าพัฒนาประชาธิปไตยมากขึ้นตรงไหนอ้างแต่เพียงว่ามาจากการเลือกตั้งแต่ก็ให้ท้ายบริวารคุกคามคนเห็นต่างอยู่เป็นประจำยิ่งนายกพูดยิ่งทำลายตัวเองเพราะต่างชาติก็รู้ดีแล้วก็จะยิ่งเชื่อมากขึ้นว่านายกตัวจริงเป็นใครการพูดครั้งนี้ถ้าทำในนามตระกูลชินวัตรไม่มีใครว่าแต่ในนามคนไทยเป็นตัวแทนประเทศไทยถือว่าเป็นสิ่งไม่เหมาะสม และตอนนี้คนก็เริ่มเห็นท่าแท้ของนายกว่าเป็นได้แค่นอมินีพี่ชายไม่มีภาวะผู้นำแม้จะพยายามออกแบบให้นายกเป็นตัวของตัวเองก็ตามนะฮะ นี่คนนี้ก็แรง
ครับ
ตรงไปตรงมาเหมือนกันไม่มีใครต่อต้านประชาธิปไตยนะฮะในประเทศนี้อย่างที่คุณสุริยะสายบอก
ครับ
มีแต่กลุ่มต่อต้านทักษิณชินวัตร
เรื่องของสคริปต์นี่นะ มีรายงานข่าวแหล่งข่าวระดับสูงที่ร่วมเดินทางไปกับคณะนายกครั้งนี้เนี่ยก็ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวเนชั่นนะครับ บอกว่าก่อนที่จะถึงกำหนดการเดินทางไปเนี่ยนะครับ เนื้อหาในปาฐกถาเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อหาที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้รับมอบหมายให้จัดทำร่างขึ้นมานะครับซึ่งทีแรกก็สอบถามนายกว่าจะไปพูดเนี่ยพูดเรื่องอะไรหัวข้ออะไรบ้างนายกก็บอกว่าจะพูดเรื่องประชาธิปไตยในไทยและเรื่องการศึกษา หลังจากนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็ส่งร่างมาให้ดูที่ตึกไทยคู่ฟ้าเนื้อหามีประมาณสัก 6-7 หน้ากระดาษ A4 นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นคณะทำงาน ด้านการจัดทำสคริปต์ ก็ได้ปรับเนื้อหาให้กระชับขึ้นนะฮะแล้วก็ส่งให้นายกดูจนกระทั่งถึงวันเดินทางเนื้อหา ในสคริปต์เนี่ยมันยังไม่นิ่ง
อืม
ขณะที่ นั่งเครื่องไปที่มองโกเลียเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนายกก็คุยกับคณะทำงานแล้วก็คุยกับนายสุรนันท์เวชชาชีวะ บนเครื่องบิน แล้วก็บอกว่าอยากจะ ให้เขียนแบบชัดเจนตรงๆไปก็คือใส่ชื่อพี่ชายไปเลยคือพันตำรวจโททักษิณไปเลย
อืม
แล้วก็อยากให้พูดถึงคนที่ ติดคุกจำนวนมากด้วยซ้ำแต่ว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ยถูกตัดออกไป ซึ่งระหว่างการเดินทางบนเครื่องบิน5ชั่วโมงเนี่ย แหล่งข่าวคนนี้บอกนะฮะว่า มีการปริ้นด้วยเครื่องปริ้นไร้สายออกมาเป็นแผ่นกระดาษแล้วก็มีการปรับแก้เสร็จแล้วก็ปริ้นใหม่ปริ้นไปแก้ไปปริ้นไปปริ้นมานะฮะจนในที่สุดก็ได้เนื้อหาตามที่นายกต้องการที่ต้องการก็คือว่าจะไม่ใช้ภาษาทางการทูตที่กระทรวงการต่างประเทศนั้นเสนอมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าไปปรับใหม่หมด
ครับ เออ
นะฮะ
อืม
เพราะว่าทีแรกเนี่ยเนื้อหาที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยร่างมาให้เนี่ยก็ใช้ภาษาที่สวยงามแล้วก็เป็นภาษาทางการทูต
อืม
คือเป็นภาษาทางการที่เหมาะกับการที่จะไปพูดระดับนานาชาติ
อืม
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถูกตัดถูกแก้ถูกตัดแล้วก็ไป เอา เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเองเนี่ยใส่เข้าไป นะ
ถ้าเป็นรายงานข่าวแบบนี้ก็แสดงว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีส่วนในการร่างปาฐกถาฉบับนี้ขึ้นมา
เออ เป็นความปรารถนาเป็นความต้องการของตัวเองเลย
ใช่
ให้ใส่ชื่อพี่ชายเลย
ใช่
ครับ
นี่ฮะเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นเลยกลายเป็นช่องทางที่ทำให้คนในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาไป ขุดเอาภาพเก่าๆของคุณทักษิณขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมฮะ
สมัยที่ไปอีอ๋อกับรสช.
พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ใช่ไหม
นั่นแหละฮะ